02 ล่างเน้นๆแอดอุดมธัญญาหาร 96 บนตรงๆลือลั่นสนั่นเมือง 16 มิถุนายน พ.ศ. 2565 มาแล้ว คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกคนทุกท่านเลยนะคะสวัสดีไปยังพี่น้องปองไปสุผู้สุขคนเนาะค่ะที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ พบกันอีกครั้งเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะแม่มอนก็มีแนวทางของแอดอุดมธัญญาหารนะคะงวดที่ผ่านมาเข้า 02 ล่างเน้นๆเลยนะคะ2ตัวตรงๆเลยค่ะอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองชุด6หางบนและล่างเข้าบ่อยเดินดีมาแล้วเช่นกันนะคะ3ตัวแอดนันค่ะเต็งโต๊ดนะคะ มาแล้วเหมือนกันค่ะและ แอดณัฐคุณแม่ลูกสองนะคะที่ให้ชุดแนวทางเข้า196นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ และอีกหลายท่านหลายอาจารย์ในคลิปนี้ค่ะเว้ามาหลายใหญ่ก็ห่างแล้วค่ะพี่น้องไปพบกับแนวทางชุดแรกกันเลยค่ะ เริ่มที่แนวทางของ แอดหนุ่มเชียงใหม่กันก่อนนะคะท่านผู้ชมแม่มอนบอเจอหลายงวดเนาะค่ะสำหรับของแอดหนุ่มเชียงใหม่ชุดนี้นะคะ16มิถุนายน2565 03 09 07 61 83และ05นะคะ ตามมาติดๆด้วยแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยชุดบนนะคะ16เดือน6 65นะคะวิ่งบนที่4และ5ค่ะ ฟันที่5นะคะชุด2ตัว46 47 57นะคะเน้นๆหนักๆนะคะ54 56 3ตัว6 5 4ค่ะเบิ้ลนะคะ44และ55ชุด3ตัวรองค่ะ754 756 655และ644นะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขลับเฉพาะวงในค่ะหลุดมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะสำหรับเลขลับเฉพาะวงใน16มิถุนายน2565ตามกันต่อไปนะคะท่านผู้ชมหากว่าชื่นชอบนะคะ21 25 31และ35นะคะเมื่อมีเลขลับก็จะมีคู่โต๊ดบนค่ะท่านผู้ชม และคู่โต๊ดบนค่ะ23 25นะคะซึ่งก็จะเด่นชนกันอยู่แล้วนะคะสำหรับแนวทาง2ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมมารอลุ้นกันค่ะว่างวดนี้จะกลับมาหรือเปล่านะคะ มาต่อกันที่แนวทาง 6 หางบนล่างของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ท่านผู้ชมเป็นที่รู้กันดีนะคะ เข้า 96 นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา 2 ตัวบนตรงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้ว 2 งวดติดนะคะ ท่านผู้ชม 16 ชุดกำลังดีก่อนนะคะ บนและล่างให้มาที่ 40 41 42 47 70 71 72 77 80 81 82 87 10 11 12 และ 17 นะคะสำหรับ 6 หางตัดมาแล้วค่ะ 70 71 72 80 81 และ 82 นะคะสำหรับแนวทางชุดนี้ 16 ชุดกำลังดีเพิ่นเน้นทั้ง 71 และก็ 17 เลยนะคะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ 7117 ดังมากเลยนะคะสำหรับแนวทางผู้ว่าราชการคนที่ 17 ของกรุงเทพมหานครนะคะ จะมาหรือเปล่าสำหรับงวดนี้รอลุ้นกันค่ะ ไปออก3ตัวหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ817 ของอาจารย์ชัชชาตินะคะ ตามกันต่อที่แนวทางของแอดณัฐคุณแม่ลูกสองค่ะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะคะ ลูกสาวเขียนให้แค่2ตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดณัฐคุณแม่ลูกสองก็เลยเอาเลขที่ลูกเขียนให้มาจับวินนะคะ ชุดตัวเลขวินค่ะมี 5 1 2 และ 3 นะคะ 3 ตัวตรงโต๊ด 1 2 3 2 5 1 1 3 5 และ 5 2 3 นะคะชุด 2 ตัว 1 2 1 3 1 5 2 3 2 5 และ 3 5 นะคะ บนล่างไปกลับด้วยนะคะท่านผู้ชม ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์นันค่ะ ชุด 3 ตัวบนเต็งโต๊ดนะคะ 21 ชุดค่ะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ 18 ชุดเข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะ 619 นะคะ2ตัวไม่เข้าค่ะท่านผู้ชม เรามาดูกันที่งวดใหม่ 16 เดือน 6 65 นะคะ 508 538 530 550 500 558 588 540 548 908 938 958 930 950 940 948 900 และ 988 นะคะ453 403 408 ค่ะท่านผู้ชมวิ่งที่ 5 นะคะ ส่วนคู่โต๊ดให้เน้นไปที่ 5358 308 คู่ทาง 50 90 และ 98 นะคะ ทั้ง 21 ชุดที่ผ่านมาแม่มอนก็สิมักไปที่ 588 เนาะค่ะพี่น้องเนาะย้อนเป็นเลขทะเบียนรถค่ะ ของน้องทรายค่ะพี่น้อง ต่อด้วยแนวทางชุดสรุปล่างงวดนี้ค่ะ 42 47 82 87 62 67 เพิ่นว่าดับ 6 ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ให้ 62 67 มาอยู่เนาะค่ะ 2 หางค่ะ เน้นๆคือ 82 และ 87 นะคะ จัดไปค่ะท่านผู้ชม ต่อด้วยแนวทางล่างของแอดนานาค่ะ ฟาดชุดเดียวเพิ่นว่าเนาะค่ะ 8338 นะคะสำหรับงวดนี้ 16 เดือน 6 65 นะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดไก่ค่ะ 16 มิถุนายน 65 นะคะ 23 51 53 61 64 73 82 83 และ 93 นะคะ แอดไก่ก็ให้ทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชมมี 82 83 83 ของแอดนานาด้วยนะคะ 82 ของอาจารย์นันนะคะท่านผู้ชม ต่อกันที่ฝันเป็นจริงชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม 16 มิถุนายน 65 นะคะ 498 นะคะ ชุด 3 ตัว 2 ตัวค่ะ 4984 และ 98 นะคะ ส่วนป้านีค่ะ งวดวันที่ 16 เดือน 6 65 นี้ค่ะ ให้ที่ 90 67 34 เด่นที่ 0 ชุดบนนะคะ 30 70 3 ตัว 097 ค่ะ ชุดล่างให้เน้นไปที่ 97 นะคะท่านผู้ชม มาดูแนวทางของอาจารย์เต๋าบ้างค่ะ เป็นชุดบนนะคะ 16 เดือน 6 65 ให้เด่นที่เลข 4 นะคะ ชุด 3 ตัว 148 748 และ 648 ค่ะ 2 ตัวให้ 47 และ 48 นะคะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้พันเปอร์เซ็นต์พี่น้องบ่แม่นล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ สำหรับชุดต่อมาค่ะ เดือนนี้ค่ะ เป็นที่รู้กันแล้วนะคะว่าเป็นเดือนของพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ รำลึก 30 ปีพุ่มพวงดวงจันทร์เสียชีวิตในวัย 31 ปีมา3031ด้วยค่ะพี่น้อง เกิด 04 ค่ะ สิงหาคมนะคะ 2504 ก็ 504 นะคะ อย่าลืม 250ด้วยค่ะพี่น้อง เสียชีวิต 13 มิถุนายน 2535 นะคะ ค่ะ ก็มารอลุ้นกันค่ะว่า 13 จะมาหรือเปล่านะคะ แต่0ที่ยังไม่มาก็คือ 04 และ 00 นะคะท่านผู้ชม และค่ะเราก็จะมาปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดอุดมธัญญาหารนะคะ งวดที่ผ่านมาค่ะ 02 เน้นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้าของเพิ่นแท้ๆเนาะค่ะ เน้นชุดเดียวเลยค่ะพี่น้อง เรามาดูกันที่งวดใหม่กันเลยนะคะ 16 มิถุนายน 2565 นะคะ 7 และ 6 น่าจะเป็นชุดบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าชุดล่างนะคะแอดอุดมธัญญาหารก็ให้มาที่ 46 เน้นๆเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมชุดเดียวเน้นๆเลยค่ะ 46 ค่ะก็จะชนกับแนวทางของแอดโกมลนะคะที่ให้สับสับสับเนาะค่ะพี่น้องเนาะสับคือชุดเน้นเนาะค่ะค่ะมาท้าลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่าเป็นชุดเน้นตรงกันหลายเจ้าหลายสำนักเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ